สวัสดีค่ะ เปา เปาวลีพรพิมลนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงค่ะเอ่อวันนี้นะคะได้มาถ่ายนิตยสารอินเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเปาก็ได้มีโอกาสแบบติดตามผลงานของอินมาโดยตลอดค่ะ ก็หนังสืออินเป็นหนังสือแฟชั่นด้วยนะคะที่มีแบบว่าอ่าปกนี่อ่าที่แบบว่าสวยงามมากค่ะ วันนี้ได้มาร่วมงานกับอินก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แฟชั่นสำหรับวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นแฟชั่นที่เปายังไม่เคยใส่มาก่อน <laughs> แล้วแบบว่าเอ่อถูกใจทุกชุดเลยค่ะ เพราะว่าทุกชุดนี่พี่ costume หามาให้แบบว่าสวยงามมากๆค่ะ ค่ะผลงานล่าสุดของเปานะคะ ก็คือภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงค่ะ เปาก็เล่นเป็นพุ่มพวงนะคะ แล้วก็จะมีเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงนี้นะคะ ตอนนี้ก็วางแผงแล้วค่ะค่ะวันว่างๆของเปานะคะ ก็มาอยู่กรุงเทพเนี่ยมาอยู่กับแม่ก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยค่ะ <laughs> ส่วนมากก็จะไปตึกแกรมมี่ไปฟิตเนสนะคะ แล้วก็เรียนเต้นเรียนร้องค่ะ ค่ะเปาก็อยากฝากถึงคุณผู้อ่านอินนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามผลงานของเปาที่มาถ่ายปกวันนี้นะคะ แล้วก็แฟชั่นทุกชุดรับรองว่าสวยงามมากค่ะ บ๊ายบาย